หนึ่งข้อผิดพลาดที่ทำให้คนส่วนใหญ่สำเร็จช้าโดยไม่รู้ตัวนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อผิดอะไรนะที่แบบโอ้โหร้ายแรงอะไรแต่มันทำให้เราสำเร็จช้าจริงๆครับลองดูนะครับว่าใครมีทัศนคติแบบนี้ไหมคือ จะทำอะไรก็ตามต้องศึกษาเยอะๆก่อนแล้วก็พอศึกษาเสร็จจบปริญญาตรีแล้วค่อยเริ่มทำงานหรือต้องไปเรียนรู้แบบเป็นปีๆก่อนหรือเป็นเดือนๆก่อนแล้วถึงจะเริ่มลงมือทำนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จค่อนข้างช้านะครับชีวิตมันก็เหมือนบันไดแบบนี้ครับจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเราต้องขึ้นจากขั้นที่1ไปขั้นที่2แบบนี้แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้ครับเราสามารถกระโดดไปขั้นที่5ก็ได้ถ้าเราเข้าใจนะครับเทคนิคเหล่านี้ผมเรียนจากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยจะทำอะไรประสบความสำเร็จเราสามารถกระโดดข้ามขั้นได้เลยอย่างเช่นเราไม่เคยเห็นนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเป็นยังไงหลายคนก็บอกเดี๋ยวสำเร็จระดับโรงเรียนก่อนค่อยไปสำเร็จระดับจังหวัดระดับประเทศแล้วค่อยไประดับโลกแต่อาจารย์บัณฑิตเขากระโดดขึ้นไปสำเร็จระดับโลกเลยนะเพราะผมไปศึกษากับเขานะครับผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Mentor โปรแกรมนะครับผมได้เห็นอะไรบางอย่างว่าคนสำเร็จระดับโลกแบบนี้ผมก็กระโดดขึ้นมาเลยครับว่าผมจะเป็นหมอคนหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้ด้านสุขภาพแล้วทำให้ประเทศไทยมีแต่ชายและหญิงที่สุขภาพดีแป๊บเดียวเองนะครับไม่กี่ปีผมมีคนติดตามนะครับที่เอาความรู้ผมไปใช้เนี่ยจาก YouTube Facebook IG TikTok นะครับมากกว่า2ล้านคนแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับผมได้เรียนรู้จากอาจารย์บัณฑิตว่าเราสามารถกระโดดและข้ามขั้นความสำเร็จได้ใครอยากประสบความสำเร็จแบบนี้ให้หาใครสักคนหนึ่งหรือหนังสือสักเล่มหนึ่งของคนประสบความสำเร็จในสาขานั้นที่เราต้องการครับแล้วเรียนรู้จากเขาโดยตรงเลยมันจะเป็นการก้าวข้ามขั้นโดยที่เราเนี่ยสำเร็จเร็วนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาระหว่างทางเลยนะครับใครก็ตามที่ได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มไหนแล้วถ่ายรูปหนังสือหรือพิมพ์ชื่อหนังสือนะครับลงมาในคอมเมนต์นะผมอยากอ่านว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้จากใครบ้างช่วงนี้หรือว่าอ่านหนังสือเล่มไหนจนทำให้ประสบความสำเร็จบ้างครับแล้วเจอกันในคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ